เอาละครับพี่เฟิร์สจะเอารถขึ้นมาให้นะครับ ได้ไหมเนี่ย โค้คล่องมาต้นนี้เนาะ เอาอึ๊บ โอเค นี้ถอดเปลี่ยนโซ่สเตอร์ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูโซ่ก่อนครับนี่สภาพ
อืมสภาพ
<laughs> ตายสองข้อที่พี่เขาบอกมานะครับวันนี้
มันตายแล้วมันก็ยืด
ใช่ครับยืดด้วย คือถ้าเปลี่ยนแค่โซ่อย่างเดียวก็ไม่ได้นะพี่เนาะ
อืมถ้าเปลี่ยนโซ่อย่างเดียวแต่สเตอร์กิ่วมันก็สเตอร์มันก็จะไปกินโซ่เหมือนเดิม
มันต้อง กินโซ่เหมือนเดิมก็เลยต้องเปลี่ยนยกเซต
ใช่ กลับกันสเตอร์ใหม่แต่โซ่อันนั้นมันมันก็จะไปกินสเตอร์เหมือนเดิม
อืม ต่างต่างต่างคนต่างกินเอาง่าย
แมน
ดูครับการดีดของเขา <laughs> แล้วล้ออย่างหนักเลยนะเนี่ย ใส่ยางเบอร์ตัวพันเลย
ร้อยเก้าใช่ไหม
ใช่ครับร้อยเก้าสิบ
แล้วแล้วผู้สร้างมากินมันก็
ทางยัง
จะซีเมนตัว
โอเคถอดออกมาแล้วครับ
ไหนก็แรมแล้วสเตอร์เรา
เอาละครับจะกลายเป็นจรวดแล้ว <laughs> ไม่มีล้อ
สี่
เขาส่งขวดครับ
อันนี้เป็นสเตอร์เดิมมากับรถนะครับ
ครับติดตามก่อน
เนี่ยครับขอดูสเตอร์หน่อยพี่ อันนี้พี่จะใช้เป็นของจอมไทยใช่ไหม
ครับของจอมไทยงานไทยแต่เกรดพรีเมียม
สวยเนาะมันเป็นแบบซ้อร่องมาเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ เป็นสเตอร์ดำ
ของเดิมจะเป็นประมาณนี้ครับเป็นเหล็กเนาะตัวนี้เป็น มันคืออะไรพี่เหล็กไหม หรือว่าอลูมิเนียม
ส่วนมากก็เป็นปีเนียมปี
มิเนียมใช่ไหมครับ
ปีเนียมไดสี
อ๋อได้สี
ใช่นี่
เป็นสีดำเนาะพี่เนาะ
ไดสีดำ
นี่เป็นสเตอร์หน้าโอ้โหใหญ่มาก
เบอร์สิบหกครับ
<laughs>
สิบหกฟัน
ใหญ่จัดเลย
ห้าสองห้า
ไอ้เวฟทำเครื่องนี่เขาใส่สเตอร์อะไรพี่สิบหกไหม
สิบหก
สิบหกก็มีใช่ไหม
แต่เป็นสิบหกสี่สองแปดสี่หนึ่งห้าพวกนี้
อ๋อมันจะเล็กกว่าตัวนี้อันนี้มันห้าสองห้า
ใช่ ใช่ก็คือสมมติอันนี้คือสี่
ครับ
ถ้าเผื่อสี่สองแปดมันก็จะอ้วนสี่หนึ่งห้ามันก็จะผอม
อ๋อมันจะอ้วนกว่า
แต่ห้าเนี่ยมันจะเสามันจะกว้างขึ้น
อ๋อเสาจะกว้างขึ้นโอ้โหด้วย
อ่าใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับนี่สเตอร์ เอ้า เบอร์สี่ห้าเนาะพี่เนาะ
สี่สิบห้า
ก็จะสวยนะ มันเหมือนสี powder coat เลยนะเนี่ย
พี่ว่า powder
powder coat ดำเลยนะเนี่ย
งัดออกตรงไหน
จึ๊บ อันนี้สเตอร์หน้ามีลูกยางด้วยนะครับ
เครื่องเครื่องหอนแฮง
พี่เฟิร์สลูกยางข้างหน้านี่มันเอาไว้ช่วยซับเสียงใช่ไหมครับ
ไหน อ๋อใช่ครับเป็นลูกยางซับเสียงเดิม
ซับ
เดิม
อ๋อ
บางรุ่นก็ไม่มี
กันกันโต๊ะพร้อม
มันซับเสียง
ซับเสียงนี่ครับ สเตอร์หน้า สเตอร์หลัง
แต่ว่าบอย
หน้าสิบหกหลังสี่สิบห้า
เอานี่ ตัวนี้งัดออกยาวๆ
ช่างบอยมือใหม่
เดี๋ยวไปแกะ
โอเคออกแล้ว
ไปขา ไปซื้อแก้ว ตัวนู้นแล้วเจ้า
มากิน
บ่แม่นหิวข้าวพร้อมบ่เนี่ยไปซื้อแก้วมั้งบ่ฮอดเก้าบาทมั้งสิบกว่าบาท โอ้โห
ต้องได้ล้างด้วยนะพี่เนาะ
สภาพ ใช่
โอ้โห เขอะมาก
ขาดพูดถึงเลยนะ
ขาดบ่ล้างออกแล้วตัว
ต้องได้เปลี่ยนใช่ไหมครับ
อ๋อมันยาวเท่านี้
อ๋อ
เรียกว่าขาด ไม่ถ้าเผื่อขาด
ต้องได้เปลี่ยนนะพี่
เห็นไหม ดู เห็นไหมตรงลูกยางเก่า
ใช่ มันร้าวนะพี่เนาะ
ภาษาบ้านพี่เอื้อน แตกเขือบ
แต่คือ ถ้าอันเดิมมันก็มีเหมือนกัน เอ้ย อันนี้อันแต่ง
ใช่
เอ้ย นี่อันใหม่พูด
อันใหม่
อันใหม่ก็จะเป็นลูกยางเหมือนกัน ของเดิมก็มีใช่ไหมพี่ลูกยางพูดถึง
มีครับนี่ไง
คือกัน
อืม
เซ็ตเก้าร้อยก็มี
มันสึก
เอาออกแล้วเหรอ ถ่ายไม่ทันพี่
เอาใหม่บ่
ยิงกลับเข้าไปใหม่
อันนี้จริงจังเอาใหม่บ่
<laughs> ไม่พูดเล่น อันนี้ยิงออกมาแล้วนะครับน็อต นี่น็อตข้างหน้า
คือแล้ว
ชึบนี่ครับ อันนี้จะเป็นโซ่ที่เราจะใช้
สีเขียวเหรอ
เอา
เพราะมันได้สำนันเลย
ออกแล้วใช่ไหมพี่
เอาละ
โอ้โหดูสภาพ
ปล่อยเลย
เอา
ปล่อยเลย ห้าโมงแรงค่อยกลับ
ดีแล้วพ่อ
ฮะ
จัดการเราอีก
ล่อไส้กูอีกแล้ว
ขับรถแบบ ค่อยๆขึ้น
นี่พี่เฟิร์สตัดโซ่ตัวที่มันคอตายเรียบร้อยแล้วนะ
ตัด เครื่องมือไม่ไม่ครบ
เอาทำอะไร
ตัวตัดมันหาย
ไหมร้านดีๆวานอนก็มีนะมาที่นี่ทำไมวะ นี่สักพักนี่ไม่เปลี่ยนโซ่แต่แกก็ด่ามา เพราะนั้นเราเปลี่ยนโซ่แกก็ด่า
ด่านเฉพาะแฟงเท่านั้น
ได้ไปกินข้าวได้
ปัดข้าวปะ
นี่ครับเรียบร้อยครับ
เอาแฟงกินข้าว
เอาโซ่ออกแล้วนะครับอันนี้โซ่เดิมที่ข้อมันตาย
ถิ่มหมดครับรุ่นเนี่ยไม่ต้องเอาไว้ทิ้งเลย
ทิ้งอย่างเดียว ดูครับดู ทีมงานทำรถช่วยกันนะครับเนี่ย มานั่งกินพี่เฟิร์สทำอยู่คนเดียว
น่ากลัว
โอ้สะอาดขึ้นเยอะเลยครับอันนี้พี่เฟิร์ส ใช้น้ำมันดีเซลใช่ไหมพี่น้ำมันดีเซลล้างนะครับก็สะอาดเลยนะครับ
ไว้ใช้หน่อย
เดี๋ยวก็จะใส่สเตอร์หน้าแล้วก็เดี๋ยวใส่โซ่อีกทีนะครับ
ล้างฝาครอบนั้น
นะครับพี่เฟิร์สใส่สเตอร์หน้าอันใหม่ให้แล้วนะครับ เบอร์สิบหกนะพี่เนาะ
สิบหกฟัน
ห้าสองห้านะครับโอ้โหใหญ่มาก
ห้าสองห้าก็ อาวันก็เบอร์นี้
อาวันก็เบอร์นี้ใช่ไหมครับ
ใช่หมายถึงขนาด
มันใหญ่มากเลยครับดู
ห้าสองห้าเหมือนกัน ลองดูลองดู
อ๋อมันก็สวยอยู่นะ เออเออไม่ทำแล้ว
ไอ้พุ่มพุ่มพุ่ม
ปล่อยไปเลยก็ได้
พุ่ม เดี๋ยวก่อนเนี่ยเดี๋ยว ได้อยู่นะ
เออไม่เปลี่ยนละเอางี้เลยพี่ตอนแรกก็คิดมากอยู่
แปลกดี
มันดูไม่เข้าไงตอนแรก
สีเราไม่สนเราดูที่ประสิทธิภาพ
ใช่ เป็นไงครับสุดยอดเลยครับจะจะสั่งโซ่ดำหมุดทองนะครับ แต่ได้เป็นโซ่เขียวหมุดเงิน
จริงๆเป็นวิธีตัดที่บิดนะครับข้อมือหาย
อืมด้วยความที่ดูไม่ดีครับดูตอนแรกว่าจะสั่งดำหมุดทองนะครับได้เป็นดีดีสีเขียวตัดกับสีเงินมาแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิด ถอดออกหมดเลย ระวังถ่ายดูเขาหน่อย เอาเบอร์
แต่ก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ โอเคอันนี้ครับ โอ้ล้างแล้วสะอาดขึ้นเยอะเลยนะพี่เนาะ
อ่าเขียววิ่ง
โอ้เขียว <laughs> พี่อย่าแซวเยอะเรื่องโซ่
ใครใครบอกกดสั่งสีเขียวมา
ไม่กดแล้วมันมันเด้งไปโดนสีเขียวได้ไงไม่รู้ไม่เป็นไร โอ้สวยเลยครับ
แต่ตัวนี้เป็นสีขาวนะ
ครับ เอ้ามันเป็นสีขาวพี่
ตัวเครื่องมันเป็นกับเครื่องมือย้ำ
อ๋ออันนี้คือย้ำแล้วเหรอพี่
มันไม่ตรง ใช่
โอ้มันไม่บานออกใช่ไหม
บานขอมันมันจะเล็กกว่านี้เราย้ำให้มันบานออกนี่เองก็เป็นอันอยู่
อ๋อ
บางคนยะบานย้ำจนหัวบี้มันเลยไป
อันนี้คือพอดีใช่ไหมครับ
ใช่นี่คือเสร็จแล้ว
ไม่หลุดเนาะพี่เนาะ
ไม่หลุดไม่มีทางเลย
ไม่หลุดนะครับ ปกติมันจะใส่อันนี้ด้วยนะ ตอนนี้พี่เฟิร์สบอกว่าไม่ใส่ดีกว่ามันจะไปบังความสวยของตัวสเตอร์
ไม่ใส่ครับเพื่อความสวย เพื่อความสวยงาม ไม่ค่อยไปล้างเอานะ
ครับเดี๋ยวไปล้างเอา
เพราะบางครั้งมันมีคราบดีเซลครับ
ครับ
สองสามสี่
อันนี้ก็ตั้งโซ่นะครับ ย้ำหมุดเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วโซ่สเตอร์ใหม่เรา โอ้โห สีมัน <laughs> จี๊ดมากสีโซ่เขียวคาวาซากิ ตัดกับล้อเขียวเลมอน
ใส่ไม่บ่อย
จ้าโฟสีโซ่ จัดแต้มโอ้โห ดูครับ นี่หลังจากเปลี่ยนโซ่สเตอร์เสร็จแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับ โซ่แบบสีเขียว เขียวเข้มเลยล้อเขียวเลมอนนะครับ ตัดกันเลยนะ สเตอร์หลังผมว่าดูสวยนะ ถึงจะเป็นงานไทยก็จริงนะ แต่เป็นแบรนด์ไทยที่แบบดูพรีเมียมมากเลยนะครับ เหมือนพี่เฟิร์สว่านะครับ ดูสวยเลยนะครับ อันนี้ผมถอดตัวกันโซ่ตกออกนะครับ มันเลยไม่บังสเตอร์นะครับ แต่ถ้าเอาปลอดภัยก็ใส่ไว้ก็ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จากที่ได้ลองขี่หลังเปลี่ยนโซ่ที่มันตาย แล้วก็ตัวสเตอร์เก่าที่ติดมากับรถนะครับ ก็วิ่งลื่นขึ้นครับ แล้วก็ไม่มีเสียงคอกแคกคอกแคกแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้เราก็ต้องมาหมั่นชโลมน้ำมันนะครับ แล้วก็อาจจะมีล้างทำความสะอาดบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โซ่ ดี ไอ ดี สเตอร์หน้าหลังจอมไทยของพระอาทิตย์นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้ สวยงามครับ